ดูจากกราฟนี่คือคือผ่านแล้ว อาจจะมีน้ำขังอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ แต่น้ำในระดับที่ล้นตลิ่งของของเชียงรายที่สะพานแม่ฟ้าหลวงเนี่ย ตอนนี้มันไม่ล้นแล้วมันมันมันตีกราฟตีโค้งลงแต่ลองกดเชียงคานกับกดที่
อืม อา
เชียงคานอยู่เลย หรือไม่ก็เชียงของก็ได้ จะเห็นว่าเชียงของเนี่ย
ขึ้น อื้อฮือ
ใช่เพราะงั้นถ้าเกิดถามว่าเสี่ยงตอนไหนเนี่ยก็คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะมองก็ต้องมองเชียงของเชียงคานเมืองตามไม่นั่นแล้วก็ ถ้าเกิดเชียงของเชียงคานโดนก่อนเนี่ยมันโดนก่อนหนองคายอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสองแห่งนี้โดนปุ๊บเนี่ยน้ำน้ำมันขึ้นที่เหมือนมวลน้ำฮะมันไม่ได้ขึ้นพร้อมๆกันนะแม่น้ำมวลน้ำมันก็ต้องต้องผ่านเชียงของก่อนแล้วก็มาเชียงคานแล้วค่อยลงไปที่หนองคาย
อืม
เข้าใจนะฮะมันก็จะเป็น step ไล่ไปเรื่อยๆเราก็ยังเตือนได้เราก็ยังรู้ได้อย่างน้อยสุดเราก็รู้ตัวล่วงหน้าเพียงแต่ว่าก็อย่างที่เชียงรายโดนแล้วก็อย่าประมาทกันนะครับเพราะว่าน้ำมา แรงถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยเร็วแน่นอนตอนขึ้นเนี่ยเร็วแน่นอนเพราะงั้น
เร็ว
เพราะงั้นอย่าประมาทเด็ดขาด
อื้อฮือครับ
คือจะรอคำเตือนของภาครัฐจะไปบ่นว่าทำไมภาครัฐไม่เตือนก็บ่นไปเถอะแต่เป็นผมเนี่ยผมเอารถไปจอด สิงห์ปาร์คแต่ต้นแล้ว
อ๋อใช่
ขึ้นเขาปลอดภัยกว่า
ๆที่เขาเปิด
ใช่
อืม ครับ
ขึ้นขึ้นเขาเรือไปจอดที่ที่มันสูงสูงไว้ก่อนเนี่ยนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนเอาไงๆก็ปลอดภัยไว้ก่อน
เออ ครับ ครับ อ่า ท่านนี้นะครับ เขาบอกว่าอาจารย์ อ่า สามสี่ ท่านเลยแหละ มันจะซ้ำรอยปี ห้าสี่ ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกันครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปฮะน้ำมวลนี้ไม่ได้ลงมากรุงเทพเลยไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยลงแม่น้ำโขงหมดเดี๋ยวนะปีห้าสี่ตอนนี้เราคุยกันที่กรุงเทพนะเรื่องอยุธยาอะไรแถวนี้นะฮะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของจังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงอันนั้นคนละลำน้ำเวลาเราดูน้ำเนี่ยต้องดูดูน้ำเป็นลุ่มน้ำเป็นจุดๆไปของเราเนี่ยปิงวังยมน่านเนี่ยจะเห็นได้ว่าแพร่ก็ไม่ท่วมน่านก็ยังไม่เท่าไหร่แพร่แพร่ก็ไม่ท่วมสุโขทัยโดนก็คือมวลน้ำครั้งแรกไม่ใช่มวลน้ำนี้คนละอันกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน้ำมวลน้ำที่ลงมาก็ค่อยๆผ่านไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อบอกเหมือนปีห้าสี่หรือว่าบอกว่าณตอนนี้เนี่ยไม่เหมือนครับน้ำคนละมวลกันและน้ำมวลนี้ไม่ได้ลงมาลุ่มเจ้าพระยาครับน้ำลงนี้ลงลุ่มแม่น้ำโขงครับ
อืม อืมครับอ่าเนี่ยแต่
แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้มาพายุมานี่คนละเรื่องนะไฟแยกแยก
หลายๆแต่อันนั้นว่ากันใหม่
มาอันว่ากันใหม่นะครับไม่เกี่ยว
อันนั้นว่ากันใหม่ อ่าครับอ่าแต่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์นะครับตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่เลยในกรุงเทพนะฝนมันตกหนักนะครับแล้วก็น้ำยังท่วมในบางพื้นที่อยู่ อันนี้น่าจะก็น่าจะชั่วคราวถ้าจะว่ากันอย่างนี้ถูกไหมครับมันมันคนละอืม
โลกร้อนโลกร้อนมีสองสองกรณีกรณีแรกก็คืออย่างพายุไต้ฝุ่น น้ำมากับพายุที่ท่วมเชียงรายอยู่ช่วงเชียงแม่สายอยู่อันนั้นคือน้ำมากับพายุอันนั้นคือต้องมีพายุมาพาหอบน้ำมา อันที่สองก็คือแค่ร่องกดอากาศธรรมดาฝนตกธรรมดาอย่างที่มันตกกันอยู่ในบ้านเราแต่ฝนตกแบบแช่แบบจ่อมก็คือรอนั่นเขาเรียกน้ำน้ำรอการระบายน้ำรอการระบายก็คือระบายไม่ทันเอาไว้ง่ายเพราะฝนมันตกหนักไปแล้วก็ท่วมมันเป็นคนละเออมันมีแยกแยกสองแบบเพราะฉะนั้นไอ้น้ำฝนตกแล้วท่วมเนี่ย กรุงเทพโดนได้ตลอด คือตบหย่อมไปท่วมอย่างอย่างผมเชื่อว่า คุณผู้ให้ ข้อมูลมานี่น่าจะมาจากแถวบางใหญ่หรืออะไรคือฝนตกน้ำท่วมอยู่เนี่ยที่ไหนฮะ เขาไม่ได้บอกที่ใช่ไหมฮะ
เราไม่ไม่ได้บอกครับ ใช่ครับ
เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าตรงเนี้ยแถวบางใหญ่แถวอะไร
บอกรถไฟฟ้า
บ้านผมไม่มีฝนสักหยดนะครับ <laughs> ผมอยู่เอกมัยทองหล่อเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มีฝนสักหยดเลยเพราะฉะนั้นฝนรุ่นใหม่เนี่ยมันโจมตีเป็นจุดๆเขตบางเขตท่วมไปเขตบางเขตฝนไม่ตกเอกมัยทองหล่อไม่มีฝนตกเลยเนี่ย
เอ่อ โซนอื่น รถไฟฟ้าโซนอื่นด้วยฮะ อืม
ผมนั่งอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยไม่มีฝนสักหยดไม่มีสักหยดเลยขณะที่บางใหญ่อาจจะน้ำท่วมแล้วก็ได้โลกร้อนไม่ได้อย่างเงี้ยคือฝนนี่มันพอมันถล่มเนี่ยมันถล่มแบบเป็นบางทีมันแช่บางทีมันตกไปจุดๆมันตกรวมกันมามวลน้ำไหลลงมาพร้อมๆกันในเขตใดเขตหนึ่งแต่อีกเขตหนึ่งของกรุงเทพอาจจะไม่มีฝนเลยก็ได้
อืม
นั่นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเพราะเราเดาไม่ออกว่าวันไหนวันนี้หวยมันจะลงที่ไหน
อืม แต่โอเคถ้าระยะสั้นอาจารย์บอกไปแล้วนะครับว่ามันมันคนละเรื่องกับปีห้าสี่ไม่เกี่ยวกันแต่อาจจะตกเป็นหย่อมๆแต่ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะหมายถึงภาพยาวๆนะฮะว่ามันจะมีข่าวมาตลอดว่าในกรุงเทพมีโอกาสที่จะอยู่อ่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอะไรต่าง
มัน มันเอามันมันมันขึ้นน้ำแต่ต้องอธิบายให้ฟังว่าน้ำถ้าเกิดน้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้วก็ขึ้นอยู่ตอนนี้ทุกทุกวันทุกปีมันก็ขึ้นอยู่แล้วประมาณสักสี่มิลห้ามิล ต่อปีนะฮะ
ๆอืม
ประมาณครึ่งเซนน่ะว่าง่ายๆแต่ครึ่งเซนต่อปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่ากรุงเทพจะท่วม ท่วมในแง่นี้คือน้ำระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนท่วมขึ้นมานะฮะภายใน สามสิบปีเนี่ย ที่อยู่ริมน้ำมันก็จะต้องท่วมน้ำเนี่ยเข้าใจนะฮะกรุงเทพมันอย่างนี้เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ต้องขึ้นเรื่อยๆมันก็จะท่วมลามขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ตู้มเดียวท่วมหมดไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นบางขุนเทียนจะท่วม
อืม
ซ้ำซากบ่อยขึ้นไหมก็บอกว่าใช่เพราะน้ำระดับน้ำทะเลมันก็สูงขึ้นอ่าฝนตกลงมาน้ำก็ระบายไม่ออกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่มันไม่ได้พูดกันถึงห้าปีสิบปีมันพูดกันระยะยาวถามว่าทำไมโครงการภาครัฐหรืออะไรต่างๆอย่างสิงคโปร์หรือหลายชาติเนี่ยเขาพยายามถ้าสร้างเขื่อนอะไรนั่นเขื่อนแต่ละอันนี่ไม่ ไม่ได้สร้างเสร็จกันห้าปีสิบปีฮะโครงการพวกนั้นโครงการห้าสิบปี
อื้อฮือ
เขาไม่มีประเทศไหนที่มีเงินตังพอจะสร้างเขื่อนเขื่อนยักษ์เพื่อจะกันน้ำทะเลนี่เข้าเดินในมันมันใช้เวลานานเพราะงั้น ก็ผมบอกง่ายๆก็ว่า ผมสักสี่ห้าสิบปีข้างหน้า ขึ้นมาเรื่อยๆแต่การป้องกันน้ำท่วมแบบนั้นก็ต้องใช้เวลา
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีในการสร้างเพราะมันใช้เงินเยอะมากไม่มีใครมีเงินพอที่จะสร้างเขื่อนกันกรุงเทพ ได้เขาก็ต่อเติมกันเรื่อย
อืม ครับ อ่า เนี่ย คุณอัครรัตน์บอกว่าอย่างนี้ต้องไปหาเมืองหลวงแห่งที่สองหรือไม่
ๆแล้วมีเงินอ่ะ ฮะมีเงินอ่ะ เออผมผมผมได้ยินคำถามนี้เยอะมากเลยคือเราหาได้แต่เราไม่มีเงินสร้างกรุงเทพเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่อะฮะจนถึงปัจจุบันนี้เราจ่ายเงินไปเท่าไหร่เราจะเอาเงินจากไหนไปสร้างรถไฟฟ้าสิบสี่สาย
อืม
ไม่มีตังค์
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่าหาได้หาอีกหลายแห่งแห่งที่สองสามสี่ห้าก็ได้แต่เราไม่มีตังค์ทำให้มันเป็นกรุงเทพอย่างปัจจุบันเพราะเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเราถมลงไปไม่รู้กี่ล้านล้านล้านบาทแล้ว
เห็นภาพ อืม
เราไม่มีทางที่จะสร้างอะไรมันได้ง่ายๆเราสร้างกรุงเทพเป็นถนนศูนย์กลางเรามีวงแหวนรอบในรอบกลางตอนนี้จะมีวงแหวนรอบที่สามอยู่แล้วก็ไปหาเมืองหลวงใหม่ต้องมานั่งสร้างวงใหม่โอ้โหไม่มีตังค์นะครับ
อืม
ประเทศเนี่ยนะเราไม่มีตังค์เอาเอาสร้างถนนพระรามสองให้เสร็จก่อน
<chuckles>
<laughs> ขนาดถนนเดียวยังจะสร้างยี่สิบกว่าปีไม่สำเร็จแล้วจะไปสร้างเมืองหลวงใหม่นี่สงสัยสองศตวรรษอ่ะ
ครับ อ่า โอเค อ่า สุดท้ายนะครับอาจารย์ เขาบอกว่าอาจารย์ช่วยอัปเดตน้องพยูนหน่อย ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะฮะ
พยูนก็ยังตายอยู่ <laughs> อัปเดตยังไงวะ
อ๋อ
เออยังกระเจิดกระเจิงอยู่แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
หมายว่าแย่ เหรออ๋อ
กลายเป็นว่าพยูนมาอยู่ภูเก็ตเยอะเลยนะฮะเออตอนนี้มีน่าจะสักสิบตัวแล้วที่จังหวัดภูเก็ตเพราะมันหนีตายมาจากจังหวัดตรังเนื่องจากตรังไม่มีหญ้าเหลือให้กินแต่ภูเก็ตยังพอมีหญ้าเพราะงั้นพยูนก็เลยเข้ามาอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ประจำด้วยนะฮะอ่าตามท่าเรือแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นท่าเรือลาวัยอย่างเงี้ยซึ่งนักท่องเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ใช่
อืม
คือมันโลกมันทำให้สับสนหมดเดิมทีเนี่ยเราต้องเข้าไปดูพยูนแต่ตอนนี้เราอยู่เฉยๆพยูนเข้ามาหาเรา
มาหา
ก็เพียงแต่ว่าช่วยกันบอกให้พี่น้องแถวนั้นช่วยกันดูแลตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ฮะไม่เอาเรือวิ่งผ่านไปชนมันเรื่อยอะไรต่างๆเพียงแต่ว่ามันก็ต้องปรับพฤติกรรมก็เหมือนกับเอา
เออ
เอากระทิงมาโยนอยู่แถว เอ็มโพเรียมอ่ะเข้าใจที่ผมพูดไหม
อืม เข้าใจ ครับ ครับ <chuckles> เห็นภาพ
<laughs> มันก็อย่างนั้นนะก็คือเอ็มคนก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วแต่อยู่ๆก็ทิ้งโผล่มาเนี่ยเออมันก็สับสนกันหน่อยว่าเฮ้ยชะลอรถหน่อยนะเดี๋ยวจะชนกระทิงเอ็มโพเรียมยังไม่เท่าไหร่รถติดเอากระทิงไปวิภาวดีอย่างนี้ดีกว่าเออรถมันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยจะเข้าใจภาพครับ
เออ อืม